คุณทำดีไว้แต่ต้นน่ะ คุณก็ยังมีคนคุ้มกันรักษาหรือว่าความดีของคุณนะมันมันคุ้มกันคุณเพราะคุณเป็นคนตรงจริงๆ
อืม แอนหมื่นศรีชี้ดวง
ดวง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมื่นเทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์แอนค่ะ ชี้ดวงพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกราศีพฤษภ
ระวังบ้านร้อน
ระวังบ้านร้อน
ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
สนใจตรวจดวงชะตากับอาจารย์แอน อาจารย์หมื่น หรือว่าอาจารย์ศรีสามารถทักมาจองคิวกับแอดมินเราได้นะคะ ตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างเลยค่ะ
แคปชั่นระวังบ้านร้อนนะครับในหัวข้อพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกของชาวราศีพฤษภ อธิบายตามนี้ก่อนคำว่าบ้านร้อนนะมันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่เรื่องบุคคลคนที่เราเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเรื่องบ้านหรือว่าเรื่องงานนะครับ
อืม
แต่เราไม่ได้ทายเพื่อให้จิตตก เราทายเพื่อให้ท่านได้ทราบให้ท่านได้เตรียมตัวให้ท่านได้ป้องกันให้ท่านได้หลบได้เลี่ยงนะครับแล้วท้ายที่สุด ทุกการทำนายมันจะมีวิธีแก้ทุกการทำนายมันจะมีวิธีหลบวิธีเลี่ยงให้นะครับไม่ต้องกลัวเราแค่ขอให้ท่านเข้ามาดูเถอะแล้วดูให้จบ
อืม อืม
นะครับ คำว่าระวังบ้านร้อนของชาวราศีพฤษภนะครับก็ชัดเจน ตัวชาวราศีพฤษภเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะต้องไป support ไปช่วยเหลือ ทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับคนในครอบครัวญาติพี่น้องพ่อแม่พี่น้องครอบครัวมีปัญหามีเกณฑ์ที่จะเกิดเรื่องเกิดราวหรือว่าเดือดร้อนอ่ะแล้วมันโยงมาถึงเราหรือแม้กระทั่งตัวชาวราศีพฤษภเองทำอะไรก็ตามอ่ะมันมีโอกาสที่จะมีเรื่องมีราวแล้วเดือดร้อนไปจนถึงครอบครัว
อืม
นะครับแต่ไอ้ข้อหลังนี่ชัดกว่านะ ชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่จะมีปัญหาแล้วไปกระทบถึงครอบครัวค่อนข้างชัดนะครับโดยเฉพาะ หนึ่งพ่อแม่สองคนรักมีโอกาสที่จะมากระทบกระเทือนได้นะครับคราวนี้ในมุมของคำว่าบ้านร้อนวิธีแก้ของมันก็คือชาวราศีพฤษภเนี่ยอาจจะหนึ่งช่วงนี้ถ้าไม่ค่อยได้สื่อสารกับที่บ้านนักตอนนี้ก็สื่อสารมากหน่อย
อืม อืม
หรือคุยกันเรื่อยๆอยู่แล้วตอนนี้อาจจะเว้นหน่อยห่างกันหน่อยก็ได้เออเว้นระยะกันหน่อยก็ดีหรือการเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนกับคนในครอบครัวมันก็จะเบาบางเรื่องนี้
อืม
จังหวะที่มันจะชัดเจนที่สุดก็คือประมาณวันที่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบสิงหาคมโดยประมาณนะครับช่วงเวลานี้ เลี่ยงได้เลี่ยงอะไรที่มันจะกระทบตัวเราแล้วมีทีท่าว่าจะเลยเลยหรือว่าลามไปถึงครอบครัวหลบได้หลบเลี่ยงได้เลี่ยงปฏิเสธได้ปฏิเสธ ทุกๆการรับปากใครนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์เดือดร้อนได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้น
อืม
ทุกการตัดสินใจใดๆที่เป็นการรับปากนะครับต้องเน้นว่าเป็นการรับปากแต่ในกรณีของการ สื่อสารการเซ็นเอกสารการทำสัญญาใดๆไม่เกี่ยว จะเน้นในเรื่องของการรับปากตกปากรับคำน้องแอนขอความช่วยเหลือพี่เป็นพฤษภ
อืม
รับปากโดยไม่ได้คิดท้ายที่สุดตัวเองเดือดร้อนเพราะต้องมานั่งรักษาคำพูดตัวเอง
อืม
มันจะกระทบถึงครอบครัวทันทีนะครับทุกการรับปากเราแค่ เอ๊ะตั้งสติเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้คำตอบขอถอยไปคิดก่อนสักแป๊บนึงอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เกิดนะครับ
อืม
อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของงาน
ค่ะ
ชาวราศีพฤษภในเดือนสิงหาคมในช่วงพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเนี่ย มีโอกาสแล้วก็มีปัญหาจะกระทบกระทั่งกับ เพื่อนร่วมงานโดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานที่มีองค์ความรู้มากกว่ามีพรรษาแก่กว่าแต่ดันอยู่ในเวเดียวหรือว่าอยู่ต่ำกว่าเราคนพวกนี้จะมีความกระด้างกระเดื่องมากเป็นพิเศษในช่วงนี้ในเดือนนี้นะครับสิ่งที่ชาวราศีพฤษภควรทำก็คือ
อืม
เฉยๆนิ่งๆอยากเก่งอยากข่มอยากพยองยังไงคุณทำของคุณไปแต่พอพ้นเดือนนี้เดี๋ยวเจอกันเช็คบินทีเดียว
อืม
ทำไมต้องพูดแบบนี้เพราะคุณไม่ปล่อยผ่านแน่นอนธรรมชาติคุณอะถูกไหม
อืม
คุณเอาคืนแน่นอนแต่ว่าขอแค่เอาคืนในเวลาที่มันเหมาะสมเราจะอยู่ในสถานะที่เป็นต่อแต่ถ้าลุยบู๊ชนในเดือนนี้เลยเนี่ย มันกลายเป็นว่าคำพูดเราเนี่ยพูดอะไรไปมันมันก็เหมือน จะว่าไม่มีใครฟังเลยมันก็ไม่ใช่ฟังแต่น้ำหนักมันเบา
เสียเปรียบเนาะ
ใช่มันกลายเป็นเรารังแกเขาอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มีเกณฑ์เรื่องพวกนั้นเข้ามาเหมือนกัน
อืม
คราวนี้มาดูไพ่น้องแอนนะครับว่าจะบอกอะไรกับชาวราศีพฤษภในช่วงพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนี้บ้าง
อืม ในช่วงพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนี้นะคะก่อนอื่นเลยแคปชั่นของเราระวังบ้านร้อน
อืม อืม
แอนชอบลูกสาวพี่หมื่นมากๆระวังบ้านร้อนต้องใช้สีกันความร้อน
อืม
ที โอ เอไหมคะพ่อ
อืม
<laughs> แต่ว่าอันนี้สีไม่ได้เข้านะคะ แต่ว่าอยากจะบอก ที โอ เอ ว่าโฆษณาของคุณได้เคลือบคลานถึงหลานแอนแล้ว ถึงลูกสาวอาจารย์หมื่นอ่ะมาดูกันค่ะชาวราศีพฤษภในช่วงที่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกชาวราศีพฤษภสภาวะจิตใจจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องใดที่เป็นเรื่องที่ดีในช่วงนี้และเรื่องใดที่เป็นเรื่องระมัดระวังแอนขอเปิดทีเดียวเลยเนาะ ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ที่สภาวะจิตใจในช่วงนี้นะคะจิตใจในช่วงนี้มันเหมือนถดถอยหมดพลังอยากจะหลีกหนีจากปัญหาหรือไม่อยากยุ่งไม่อยากข้องเกี่ยวอะไรแล้วมีเกณฑ์ที่ชาวราศีพฤษภในตอนนี้รู้สึกว่าอยากหันหลังหันหลังให้กับคนหันหลังให้กับปัญหาหันหลังให้กับภาระที่ตนเองต้องแบกรับหรือว่าหันหลังให้กับงานได้ด้วยเหมือนกันจังหวะตอนนี้ชาวราศีพฤษภแบบไม่อยากยุ่งไม่อยากข้องแวะข้องเกี่ยวอะไรเลยหรือข้อควรระมัดระวังอันนี้แอนเตือนไว้ก่อนนะระวังปัญหายังไม่ได้ถูกเคลียร์เลยแต่เราหันหลังให้ซะและ
อืม อืม ครับ อืม อืม
กลายเป็นว่าแบบอ้าวเขาต้องการความชัดเจนจากเราอะแต่เรากลับกลายเป็นเดินหนีออกไปซะก่อนประมาณนั้น
อืม
ข้อดีค่ะข้อดีของชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ถ้าชาวราศีพฤษภแอนให้สองอย่างอย่างแรกคือเป็นบ้าไปเลยกูไม่สนใจอะไรเรื่องของมึงแล้วกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวพระศุกร์ไม่เข้าพระเสาร์ไม่แทรกเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์กัน
อืม อืม
กับอีกอย่างนึง กลายเป็นว่าจิต แบบจิตใจอ่ะมันวิตกมันเป็นกังวลรู้สึกแบบว่าไม่สบายใจเลยหรือใครเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าแอนก็จะมีภาวะซึมเศร้าคิดมากข้อดีคือไม่คิดอะไรไปเลย
อืม อืม
ผ่านไปก่อนเดี๋ยวรอพระศุกร์ไม่เข้าพระเสาร์ไม่แทรกค่อยว่ากัน
อืม
กับอีกอย่างหนึ่งคือ เครียด
อืม
อืม เครียดมากๆนะมีเกณฑ์ที่เครียดจนส่งผลกระทบต่อร่างกายเพราะฉะนั้นข้อดีคือถ้าคุณได้มาดูคลิปนี้แล้วแล้วรู้สภาวะจิตใจตัวเองว่าเฮ้ยตอนนี้เครียดไปว่ะตอนนี้แบบว่ามันดิ่งจนเกินไปไพ่บอกว่าให้ไปทำบุญ
อืม
ทำบุญหรือว่าเดือนเนี้ย ที่อาจารย์หมื่นกับแอนบอกเนี่ยในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ย อะไรให้มันผ่านไปซะก่อนแล้วหลังจากนั้นนะมันจะเริ่มดีขึ้นอืมอย่าเพิ่งไปปะทะหรืออย่าเพิ่งไปกดดันตัวเองมากเกินไปนะจ๊ะ
อืม
ข้อดีคือได้มาดูคลิปนี้ อืมเป็นข้อดีที่อวยกันเอง กับเรื่องที่ต้องระมัดระวังค่ะเรื่องที่ต้องระมัดระวังระมัดระวังการส่อเสียดเสียดสีหนึ่งตนเองไปส่อเสียดคนอื่นแล้วทำให้มีปัญหาส่อเสียดโดยที่คิดว่าตัวเองเนี่ยพราวแล้วล่ะ เราพูดไปอ่ะก็ฉันมั่นใจอ่ะฉันเป็นคนตรงอ่ะแต่ตรงก็ต้องรู้กาลเทศะรู้มารยาททางสังคมหรือตรงคือตรงอยู่ในขอบเขตของตัวเอง
อืม ครับ อืม
กับเรามีเกณฑ์ที่จะไปเจอคนที่ไม่รู้ขอบเขตตัวเองไม่ระมัดระวังไม่รู้กาลเทศะแล้วพูดส่อเสียดเราในสิ่งที่เราทำเนี่ยคือดีอยู่แล้วนะแต่ไอ้มึงก็ไม่หยุดพูดสักทีเลยไม่หยุดก่อปัญหาสักทีและสุดท้ายทำไมสุดท้ายทำให้เราเนี่ย
อืม อืม
เอาใจลงไปตรงนั้นเอาอารมณ์ลงไปตรงนั้นแล้วก็ทะเลาะมีปากเสียงระวังการมีปัญหาปากเสียงนะคะการมีปัญหาปากเสียงแต่แอนบอกไว้อย่างหนึ่งว่าการมีปัญหาปากเสียงอะถ้าคุณทำดีไว้แต่ต้นน่ะคุณก็ยังมีคนคุ้มกันรักษาหรือว่าความดีของคุณนะมัน มันคุ้มกันคุณเพราะคุณเป็นคนตรงจริงๆกับคนที่ต้องยอมรับว่าพฤษภบางประเภทไม่ได้ตรงจริงแต่เอาความตรงเนี่ยเข้ามาทำเข้ามาพูดว่าตัวเองตรงอ่ะก็ฉันพูดในทางที่ถูกต้องแต่มันกลายเป็นว่าไอ้ทางที่ถูกต้องของคุณน่ะคนที่คุณไปกล่าวถึงพูดถึงเขาเป็นคนใหญ่คนโตหรือเขาเป็นคนที่เขาดีจริงๆแต่คุณไปตำหนิเขาทำให้คุณเองนั่นแหละที่จะเสียหายจ้ะ
อืม อืม อืม
อืม
มันมีเกณฑ์หนึ่งที่เดือนนี้ทั้งเดือนที่ชาวราศีพฤษภควรพึงระวังก็คือ การถูกขุดคุย
อืม
การถูกเปิดเผยความลับ การถูกนินทาให้ร้าย
อืม
ซึ่งบางครั้งการนินทานั้นมีทั้งเรื่องจริงและเรื่องไม่จริง แต่ทั้งหมดทั้งมวล การถูกขุดคุยก็ตามการถูกนินทาก็ตามถ้าชาวราศีพฤษภเล่นด้วยเมื่อไหร่เมื่อนั้นเดือดร้อน
อืม
ดีที่สุดคือเฉยเลี่ยงให้พ้นเดือนนี้ไปนั่นคือดีที่สุดนะครับ
ถ้าเอาตามไพ่ไพ่ใบนั้นบอกว่าถ้าอยู่กับคนแล้วมันทุกข์ใจให้กลับไปอยู่กับหมากับสัตว์เลี้ยงดีกว่าเดือนนี้บางทีถ้าเราจะทะเลาะกับใครอันนี้แอนขออภัยนะคะมันอาจจะเป็นความคิดที่อาจจะช่วยได้หรือไม่ได้ก็ได้แต่แอนคิดว่าเฮ้ยถ้ามันอยู่กับคนแล้วมันทุกข์ใจอ่ะให้แบบนึกถึงหมานึกถึงอะไรที่บ้านหรือนึกถึงเขาไม่ได้เป็นคนน่ะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาสภาวะจิตใจไปอยู่กับเขาอะอย่างที่พี่หมื่นบอก
อือฮึ อืม อืม อืม
มีแต่เสียหายเนาะ
อ่ะ ยกตัวอย่าง
อืม
ผมเป็นชาวราศีพฤษภ ผมไม่ถูก
แอนเป็นหมาเหรอ <laughs> ใจเย็น
ถ้าเราทำใจอย่างนั้นได้นะครับเราจะผ่านภาวะตรงนี้ไปได้อย่าลืมว่าไพ่ข้อดีที่น้องแอนเปิดเป็นเรื่องเสียทั้งนั้น
อืม อืม
ไม่ได้เปิดให้ว่าเน้นว่าเฮ้ยนี่มันเสียนั่นก็เสียนี่ก็เสียไม่ใช่แต่เปิดข้อเสียขึ้นมาเพื่อให้คุณรู้เท่าทันความเสียนั้นแล้วคุณอยู่กับความเสียนั้นแล้วก็เข้าใจความเสียนั้นแล้วก็ผ่านความเสียนั้น
อืม
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยน้องแอนเปิดขนาดเรื่องดียังเปิดไพ่เสียเลยแล้วคุณก็จะจดจ่ออยู่กับมันแล้วคุณก็จะทุกข์
ไม่เออ
คุณเข้าใจอยู่กับมันแล้วก็ผ่านมันไปได้คุณจะแฮปปี้
อืม อืม
นะครับ
และอีกอย่างแอนออกจะเหมือนน้องหมีเนยขนาดนี้ไม่น่าจะเป็นหมาเนาะ
อืม เนาะหูก็ไม่ได้ยาวปานนั้น <laughs> หูก็ไม่ได้ตั้งได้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 พับ
<laughs> แล้วตอนเนี้ยทุกคนคอมเมนต์หมาค่ะหมาค่ะใครคอมเมนต์หมาค่ะบล็อก
<laughs>
<laughs> น้องหมีเนยค่ะเดี๋ยวมีของส่งไปให้
โอเค อ่ะคราวนี้มาเรื่องความมูกันบ้าง
อืม
นะครับ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเราจะมูยังไงให้เราให้เราผ่านให้เราพ้นนะครับ
ค่ะ
อยากจะแนะนำชาวราศีพฤษภสิ่งแรกที่ควรทำคือขอขมากรรมพระในบ้านล้างเท้าพ่อแม่ขอขมาพ่อแม่ แล้วก็ขอพรพ่อแม่นั่นคือเรื่องแรกนะครับ
อืม
ไหว้พระพรหม
อืม
ไหว้ศาลหลักเมือง ขอพรพญานาค ส่วนขอเรื่องอะไรเดี๋ยวให้น้องแอนบอก ครับ
ชาวราศีพฤษภขอพรเรื่องอะไรดีคะพี่หมื่นอาจารย์แอนขอพรให้เราผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้โดยไวขอพรให้แบบเราอยู่เหนือชั้นหรือเราข้ามผ่านปัญหานี้ไปได้ขอให้ใครที่เขาคิดไม่ดีคิดร้ายหรือหากตัวเราเองเนี่ยเผลอไผลที่จะไปคิดไม่ดีคิดร้ายกับใครให้เรามีสตินะคะส่วนคนที่คิดไม่ดีคิดร้ายกับเราเนี่ยขอให้มีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาปกปักรักษาคุ้มครองขอให้ความถูกต้องทั้งหมดทั้งมวลคุ้มครองเราแล้วก็ไพ่ปิดท้ายแอนฝากไว้นิดนึงถ้าใครที่เป็นสาย
อืม อืม
พ่อปู่ฤาษีหรือว่าในสายการทำงานของคุณมีครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์จะปกปักรักษาคุณค่ะ
ขออวยพรนะครับให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับไม่เดือดไม่ร้อนนะครับความเดือดร้อนใดๆที่ผ่านเข้ามาก็ขอให้ครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยพัดผ่านไปให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านประสบความสำเร็จครับ
หากมีเรื่องเดือดร้อนใจนะคะในตอนนี้ของชาวราศีพฤษภขอให้ผ่านความเดือดร้อนใจนี้ไปได้ขอให้ดูคลิปเราแล้วมีกำลังใจมีแนวทางเราจะผ่านเดือนสิงหาคมนี้ไปด้วยกันนะคะ
ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ